สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม AiiRKi Channel นะฮะ ในวันนี้เราจะมาเล่น Dead by Daylight กันนะฮะ ทำไมต้อง Dead by นะ เราจะมาเล่นน้องต่ายกันนะฮะ น้องต่าย the huntress บอกเลยว่าช่วงนี้ฆาตกรทัวร์จีนเยอะมาก ไม่ใช่ฆาตกรทัวร์จีน หมายถึงผู้เล่น Survivor ทัวร์จีนเยอะมากเลยนะฮะ และแบบว่ามีทั้ง ping มีทั้ง lag มีทั้งโปร มีทุกแนวเลย ตอนนี้ผมยังแก้อาการ live stream แล้วหลุดไม่ได้นะฮะ ก็เลยทำเป็นคลิปแยกออกมาก่อนนะช่วงนี้ โอ้มาแล้วนะฮะ ด่านที่พำนักของแม่โหด่านของตัวฆาตกรเราเลยนะฮะ มาดูกันว่าเกมนี้ เราจะจับใครได้สักกี่คน เริ่มมานะฮะผมมี Whisper จะเดินเช็คขอบๆก่อนนะฮะ ถ้าเกิด Whisper ติดปุ๊บแสดงว่ามีคนเกิดแถวนั้น มา ผมว่าแถวนี้ มีนะฮะ มี ขอบขอบเนี่ยมีประเด็น ขอบขอบเนี่ยมีประเด็นนะฮะ แต่ว่าไม่เจอตัวนะฮะ เพราะว่าเขายังไม่เผลอนะ เขาเผลอเขาจะโผล่หัวมาให้เราเห็น มาไม่เป็นไรเราเดินจากไปก่อนนะฮะ เจอแล้วนะฮะ ลอรี่สโตน มามา นี่นะย่อๆอยู่ข้างตู้ อุ๊ยวิ่งเร็วนะฮะ sprint ทำงาน ถ้าเราตีตอนที่เขาย่อๆนี่น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ไหมครับ จังหวะนี้ อ่า เขาวิ่งหลบได้นะฮะ เรา body block นะฮะ แล้วก็โดน stun หนึ่งที แม่ วิ่งฉีกมาทางนี้แล้วนะฮะ มา เราจะวิ่งปาดเข้ามาทางนี้นะฮะ เจออีกแล้วนะฮะ ลอรี่สโตนน่าจะวิ่งเข้าบ้านได้ ซึ่งในบ้านนี้หน้าต่างเยอะมากๆ เขาวิ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเค เหมือนจะวิ่งออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็มาเจอเรานะฮะ แบบว่าลงมาหาหนีเสือปะจระเข้นะ ถ้าอยู่ข้างบนแล้วย่อๆผมก็ไม่รู้นะฮะ นี่เขารีบลงมาก่อน ไม่รู้ว่าจะมีทิ่มแทงหรือเปล่า แต่ผมว่ามีแน่เลย หมุนตัว หมุนตัว กดว่าวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ว่านิ่งขนาดนี้น่าจะว่าวไปแล้วนะ หรือยังไม่ใช้ก็ไม่รู้นะฮะ มา ปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะฮะ เพิ่งจับแขวนได้แค่คนเดียว แม่เดี๋ยวนี้เขาปั่นกันเร็วๆ เข้ามาในบ้านนะฮะ มีตู้อยู่ผมเห็น เปิดตู้นะฮะ จังหวะนี้จะมีใครมาช่วยก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ายังไม่มีใครมาช่วย โอ้โอสองเครื่องไปแล้วนะฮะ รู้สึกว่าทีมนี้จะเน้นไปที่การปั่นนะฮะ ในเมื่อเขาปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะต้องวิ่งมาช่วยเพื่อน แต่ว่าผมจะเช็คบริเวณนี้ ซึ่งไม่มีนะ เงียบกริบนะฮะ ข้างบนหัวเราก็ไม่มีนะฮะ มุมนู้นมีไหม อ้าว มาช่วยแล้วครับผม มาจังหวะนี้ เขาเลือกที่จะช่วยเพื่อนนะฮะ แล้วก็เหมือนจะมาบังก็แต่ว่าบังไม่ทันนะ โอ้โอ หายไปแล้วนะฮะ เหมือนเขากระโดดลงมาที่เดิมว่ะ ไม่รู้จะจุกอะไรของเขานะฮะแล้วกระโดดกลับมามาไอคนนี้มีไฟฉายนะฮะผมว่า วอนว่ะมันวอนว่ะ ตัวนี้นะฮะอยากได้มากๆอยากได้มากๆอุ้ยโดนด้วยนะฮะโดนหัวเข่านะฮะ เกิดมาขาใหญ่ก็อย่างนี้นะหัวเข่ายื่นออกมา มา มีที่ไหนที่มันใกล้ๆมั้งไหมนะไม่มีเลย มา ทางขวานะฮะเครื่องติดอยู่เดี๋ยวเราไปกระทืบเล่น จับแขวนเลยจ้า บิวโอเวอร์เบรกนะฮะมาถือไฟฉายแบบโคตรซ่าอ่าเจอหนูเนียนะฮะหนูเนียทำการวิ่งออกมานะฮะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแต่วิ่งติดกำแพงนะไม่ใช่กำแพงอีกขอนไม้ลอริสโตสสวนกลับมานะฮะในจังหวะที่เพื่อนโดนตีโอ้โหบอกเลยว่ามีคนเนียนไปช่วยหนึ่งคน คนนี้นะฮะผมจำได้ว่าโดนแขวนไปแล้วหนึ่งทีอ่าวิ่งทับลายกันอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นต้องมีคนล้มแน่ๆหนึ่งคนปาขวานดักอ่าปาช้าไปหน่อยนะฮะ เขาวิ่งสวนกลับมาด้วยนะแต่ว่าไม่โดนอ้าวลอริสโตนนะฮะโจ๊กเกอร์โดน เน้นๆนะฮะจังหวะนี้บิวจะกลับมาส่องไฟฉายหน้าเราหรือไม่ กลับมาจริงด้วยนะฮะแล้วก็หลุดด้วยโอ้ my god ทำไมเราถึงได้อ่านเกมเฉียบขาดขนาดนี้แล้วก็ยังโดนอยู่ดีเนี่ยฮะขึ้นเขาเลยฮะจังหวะนี้ จะเอ๋ไกลพี่มากไกลพี่มากๆทำไงดีฮะลอรี่ตกจากที่สูงมันจะย่อๆแต่อันนี้ไม่ได้ตกว่ะเป็นเนินนะเอาหน้าจุ่มไม้แม่งอน นะอย่ามาส่องไฟฉายใส่พี่พี่ไม่ชอบ แสบตานะรู้หรือเปล่า แน่แน่แน่มาละบิวโอเวอร์เบงนะคิดถูกแล้วแหละที่ควรจะตบมันตัวแรกนะฮะแต่ว่าปล่อยไปแล้ว แม่ดูมัน เนี่ย เนี่ย หาเรื่องมาหาเรื่องมา หาเรื่องมาตัวนะ หาเรื่องมาไม่เข้าไม้ค้ำด้วยอ้าวลอยเพื่อนแล้วผมว่าวน่ะว่าวทำไมเนี่ยหืม วิ่งเร็วมากๆวิ่งเร็วมากๆคนนี้มีไฟฉายคนเดียวนะฮะมาเอาหน้าจุ่มหิน save ไว้ก่อน โจ๊กเกอร์โดนไปสองทีคนนี้โดนทีหนึ่งนะฮะรอบนี้จะเป็นรอบที่สอง มาเราจะต้องเปิดตู้แล้วแหละโอ้โอยังไม่มีใครตายนะฮะแต่ว่าเครื่องปั่นไฟเสร็จไปแล้วสามเครื่อง ตายแล้วหลุดสี่วะเนี่ยเกมนี้ หืม มาฮะหนูเนียย่อๆแบบแบบเนียนๆนะฮะจังหวะนี้อ่าช่วยเพื่อนไหมไม่ช่วยนะฮะถ้าช่วยตอนนี้ต้องมีคนล้มแบบฟรีๆปาขวานแบบโง่ๆนะฮะติดต้นไม้ มีใครมาไหมยังไม่มีนะฮะ มาผมว่าไอ้บิวโอเวอร์เบงนี่มันต้องโดนแล้วแหละนะผมพูดเลย เราเป็นผู้พิทักษ์นะฮะมีคนเนียนไปช่วยหนึ่งคน แล้วก็ยังไม่ช่วยนะถ้าเกิด ช่วยเมื่อกี้บอกเลยว่าบิวตายแน่นอนนะฮะโอ้ยเขามี sprint ว่ะวิ่งฉีกมาทางนี้เฉยเลย โอ้โอ เอาว่ะ มีหรือเปล่าไม่มีนะฮะ Borrowed Time มาจังหวะนี้นะฮะให้โอกาสวิ่งมาฮิวกันนี่ไม้ค้ำหนึ่งที่เย่ ปาขวาน โอ้ เอาว่ะเล่นขวานว่ะ เล่นว่ะเล่นปาขวานว่ะ โอ้เฉียวหน้าไป เอ้า เล่นเพลินไปหน่อย เล่นเพลินไปหน่อย ลืมจูนี่ไงล่ะ บิว บิวยังคลานอยู่นะฮะ เนื่องจากว่าสองคนนี้ คนหนึ่งโดนแขวนตายแน่นอน ผมเอาคนนี้ดีกว่า มันส่งไฟฉายใส่หน้าผมหนึ่งที เฮ้ มีเพื่อนปีนมาฮิวนะฮะ บอกเลยว่าไม่ทันหรอกเวลาใกล้กระชั้นชิดขนาดนี้ ไม่ทันโดนตีหนึ่งทีนะฮะ เอ้าทันว่ะ body block ได้นะฮะ แต่ว่าปีนไม้ออกไป ยังไงฮะ น่าจะกลับมาวิ่งที่เดิมนะผมว่า โอ้ยปีนเขาปีนเขา เข้าบ้านได้นะฮะ จังหวะนี้เข้าหรือไม่เข้าแน่นอนนะฮะ มีที่จุกแค่ที่เดียวตอนนี้ อ่า ปีนหน้าต่างเข้าไปแล้วนะฮะ เขาจะต้อง ลุกลี้ลุกลนกระโดดลงมา ผมเชื่ออย่างนั้น ปาขวาน ปาขวาน ไม่โดนนะฮะ ติดเครื่องปั่นไฟ มาเปิดตู้ เปิดตู้ ตอนนี้เขาอยู่บนหัวเรานะฮะ เหมือนได้ยินกระโดดลงมาแล้ว นี่ไง จ๊ะเอ๋หนูเนีย ไม่ใช่หนูเนีย อ้าว โดนแผ่นหลังเต็มๆนะฮะ โอ้ เหมือนจะรอดแต่ก็โดนนะ คนนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะฮะ มา เราเอาที่แขวนที่โคตรใกล้นะฮะ นี่ ใกล้มากๆ แล้วก็ตามหาบุคคล ที่สามและบุคคลที่สี่ เรารอมีรอยเท้าบริเวณนี้นะฮะ ผมเห็นละ แผ่นหลังอันงามของผู้ชายนะฮะ ใช่ป่าวะ ใช่นะ ไม่ใช่ ใช่ก็แย่ละ นั่นโคเด็ด ขึ้นเนินนะฮะ ขึ้นเนิน หาย เขารู้ได้ไงวะว่าเราจะขึ้นเนิน เอาเจอจ๊ะเอ๋ โอ้ย ชุดเนียนมาก บอกเลยว่า รอดยาก เอารอดว่ะ แต่รอบนี้ไม่ ไม่รอด ไม่รอด มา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  นายสตอกเกอร์นะฮะ คนนี้ จะมีใครมาช่วยหรือไม่ ไม่มีครับผม จับแขวนสิครับ รออะไร ถ้าแขวนคนนี้ตายนะฮะ ก็ท่อเปิดแน่ๆ อาจจะรอดได้ หรืออาจจะปั่นไฟยาวๆไม่มาช่วยเพื่อนก็ไม่รู้นะฮะ แต่คนนะ สองเฟสเน้นๆเลยนะฮะ เกมผมเสียเปรียบ เอ้ยไม่ได้เสียเปรียบ ได้เปรียบมากๆตอนนี้ เราจะทำการเดินเช็คนะฮะ ว่าเขาปั่นไฟอยู่ที่ไหนหรือเปล่า หรือว่าเขาจะไปรอที่ท่อ หรือว่าเขาจะช่วยเพื่อน โดยที่เราจะไม่ค่อยเฝ้าเท่าไหร่นั้นจะอยู่ห่างๆ และผมเห็นรอยเท้าเขาให้นะฮะ อ้าว รอดยากแล้วนะฮะเกมนี้ ถ้าให้ผมเห็นรอยเท้า ก่อนที่เพื่อนจะตายเนี่ย ท่อก็ยังไม่เปิดนะฮะ เขาเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ อาจจะมาอยู่ในโซ่นี้นะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจ ผมเห็นละ หนูนี่สวัสดี รอดยากแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ปาขวานฮะ ปาขวานติดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ บอกเลยว่า ทำยังไงดี หนูเนี่ย วิ่งเข้ามาในป่าใหญ่ ยืนรออย่างนี้ ไม่รอด เน้นๆนะฮะ โดนเอว โดนสะบัก บอกเลยว่า จี จี สี่คน เย่ มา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  อาจจะหลุดก็ได้นะ เสาโคตรไกลนะฮะ โอเคเราเปลี่ยนใจเดินกลับมาเสาต้นนี้ ยังไงฮะ จะจับแขวนได้หรือไม่ หรือว่าจะดิ้นหลุดซะก่อน เสียใจด้วยนะฮะ เรียบร้อย จับได้สี่คน เย่ปาขวานแบบอัดหน้า แล้วก็ถอยหลังปา <laughs> โดนเสา ก็ยังปาไม่โดนนะ คือมันไม่มีจุดตรงกลางให้ไง ต้องแบบเดาเอา โอเค เรียบร้อยนะฮะ มาดูสกอร์กันดีกว่า นี่เลเวลสามสิบเก้าแล้วโคตรเยอะ ขึ้นสอง rank เลยนะฮะ เนี่ย rank สิบนะ โอ้ โอเคนะฮะ เกมนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จบแล้วนะฮะคลิปนี้ <laughs> โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดชอบเกม Dead by เนี่ย เดี๋ยวจะแวะมาลงให้เป็นคลิปๆนะ ไลฟ์ไม่ไหวนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไร ไลฟ์แล้วหลุด งงมาก โอเค นะ ไปก่อนละ คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม